It starts with one thing, I don't know why.
ไปทางบน ครับ
เอาเขาใจ
มามา
อ๋ออ๋อ
เออ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube อยู่ผมช่องรถด่วนอินดี้ครับ มื้อนี้กับมาใส่หนูซิ่งคือเก่าครับ มื้อนี้ใส่ขึ้นมาข้างเครื่องจักหน่อย เอาหมู่วันใส่อยู่ผลบ่มันปานใดครับ ถือถุงห้ามมานำไป ว่างไว้ก่อนไปเอาถุงห้ามก่อน ครับมื้อนี้ไล่ขึ้นนะพี่ครับ ไล่ขึ้นไปข้างข้างข้างทางนี่แหละ เอาข้างเครื่องมันมีตำรวจครับ คนหน่อยก็มาน้ำคือเก่าครับ มันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถาห้ามน้ำไปโฟกัสก่อน หกคักปันยังก็ได้ครับอยู่นี่ ยากะไล่เขาก็บ่ได้กินครับ ฮะ แกะออกแกะออก
บ่ก็จำ
ใส่ยังไง
จำหนึ่งตัว
หมอห้อยปากมันเสือ
ว่าจัง
ว่านี่ห้อยปากมันเสือเนี่ย
เนี่ยสิ
ห้อยน้อย ห้อยผิวแม่ของเรื่องเลย ป้า อย่าเลียนอย่าเลียน ครับ อ่ะมองที่สองครับ อันใช่นี่ ของเฮีย ครับ ตั้งไว้น้ำขางคู่แท้ ห้ามเมื่อรวยอีกครับ เอ้ย อ่า อืม
ไง
ไป
คู่หนึ่งใส่สีสองเ
น่าจะระยะ โอ้ มันแดงเป็นตะไลแท้น้องกัน นี่มาใส่ขางนี่นั่น
อุ้ยใส่ปากมันเลย ใส่หัวมันเลย
อืมนี่ อ่ะ ให้เป็นเสีย
เอาเอาการเอาของมานำ
เอาเสียเอาเนี่ยเอา กิน
มาเร็ว กับเพื่อนอีอย่างนี้ กับเพื่อนอีอย่างนี้ไง
ไป
พี่แม่
มานี่ นี่ ไปเลย
ไง
นั่นละว่างนั่นละ
พูดนี่ไง
อย่าไปจับเด้อ
อีหยัง
โอ้ย
อีหยัง
บ่ต้องไปกำไรครับปานนั้นก็ได้
อีหยังไง
นั่นน่ะครับ อีปูอีปู ไป เราจะเอาอีก
เอาจักสี่ขวด
เธอไปที่หาขวดก็พอ
เอาไง มันคือว่ากินข้าวเนี่ย
เอามากินครับมาเอาไว้เอาของมาไว้มา
มันบ่กิน แม่เพราะมันอิ่มไป
ยิ้มแล้ว
เนี่ย อะไรไปอ่ะ
ใส่หนูอีกตัวท่านได้เมิดอยู่ โอ้ยหกคัก หกลายพี่น้อง ว่านเขาไปเห็นต้นเขาครับเห็นแต่ต้นหญ้า ไปพี่พี่ อืม
ป้าเขาเนี่ย
วางไว้ ครับ พอ แก๊กสีมันบ่ครับพี่น้อง เพิ่นน้องจะปล่อยมาใส่เสร็จแล้วครับสุดท้ายมีแต่เขาพอเพิ่นใส่
มาพี่แล้ว
มาอย่างออกมาพี่เดี๋ยวเขาไปหกข้างไร แจกหมดเลย
นี่
เดี๋ยวนะเนี่ยใส่เนี่ยใส่เนี่ย นี่ละ เออ ใส่ปากมันนอน ทำไหน ผีห้อยขังเรื่องไป ว่า
น้ำได้
ทำไหน
นั่นคือเจอฟองไปย่ำ
อืมทางไหนไทย คลิปครับ
น้ำได้
ไปถ่ายบุกหลานไปนั่งถ่ายรถบ่ นั่งถ่ายรถไป ทางนี้คุณขับขับไปใส่แกเนี่ย ไปได้ไปถ่ายไปถ่ายที่รถไปเร็ว นี่แม่พุ่นแม่พุ่นแม่ ไป
อย่างนี้เลย
ไม่ใช่นี่ก็ได้เนี่ยมันเป็นแป้นเนี่ย นี่ เหยียบตีน โอ้ยใส่นูเหยียบหัวตีนกัน จะไปกำสันหยิบหยิบหยิบนี่สินี่ นี่ครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาลงไปเอารถขึ้นมาผีเข้ากันครับ เอ๊ะ อันละห้วยเลย นี่ห้วยไปเลย อ่า ไปเอามาใส่ผีน้ำ ลงไปเหี่ยวหันเร็วลงไปเหี่ยวเร็ว ฮะ นี่นี่นี่ใส่มุมนี่ อืม นี่เลย ครับ เออ ใส่อ้อมเลย โอ้ หย่อนเสียงครับ นี่ อันนี้เลย เดี๋ยวใส่ผิดดีกว่านี่นี่ เออ นี่ไม่สิ นะครับอ่า โอ้ห่อนครับ เช้าหน้าก็ห่อนปุ๊บปั๊บเลยพี่น้อง นี่เส้นนี่เส้นนี่ นี่ โอ้ยหยิบว่ะ ครับขอฝากช่อง รถด่วนอีดีนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้น้องเลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ